ช่วงเยี่ยมเยียนถามไทยผู้กินผู้ใส่น้ำสารสกัดจากเปลือกมังคุด Xansiam อันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้ผมหนุ่มอนามัยได้มาอยู่ที่จังหวัดนครพนม อยู่กับคุณยายท่านหนึ่ง คุณยายชื่อหยังก่อครับ
ยายกา
ยายกาเนาะ
ยายกาปากดี
นามสกุลหยังครับ
ปากดี
ยายกาปากดี อายุเท่าไหร่แล้วคุณยายเดี๋ยวนี้
โอ้แปดสิบปลายแล้วแปดสิบสองสิบสามแล้วล่ะ
แปดสิบสาม
อืม
แปดสิบสามมันบ่ป้าดอยู่มาโดนแล้วตัวนี้
จ้าลูกเต้าที่เขาโยมืออยู่ประจัก <laughs> มันนานอะไรดิ
อืม ครับ <laughs> เออ
เออโตเขาซะทุขอบัวเท่าโลกไม่เปื่อยอยู่นี่แล้วสั่นเช่นนี้แล้ววะ
ครับผม
เออ
จำเรื่องราวสมัยเป็นผู้สาวสำน้อยได้บ่คุณยาย
โยกับกับว่าโตก็ว่าโตแล้วเนาะ
<laughs> ยังจำได้อยู่แม่นบ่
โตก็ว่า เออ
อืม
จำได้อยู่
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับนี่
บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดบ้านหยังนี่
บ้านขวงคี
บ้านขวางคี อำเภอ
โพนสวรรค์
โพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์เนาะ
อำเภอโพนสวรรค์
จังหวัด
จังหวัดนครพนม
นครพนมครับ คุณยายมีปัญหาสุขภาพเรื่องอิหยังแต่ก่อนหน้านี้ก่อนจะได้รู้จักกับน้ำสารสกัดจากเปลือกมังคุด Xansiam นี่ครับ
มันแล้วเป็นเจ็บเอวลุกบ่ได้
เจ็บแอว
เจ็บเอวไปหาหมอเพิ่นก็ว่าย่านแม่เราย่านเป็นนิ้วตอกนิ้วไตเป็นตะเลคือเพิ่นเว้าหั่นน่ะปลอดภัยอยู่
ปวดแอวแฮง
ปวดเอวแห้ง
ลุกบ่ได้เลย
โสมลุกบ่ได้เลย
อืมเป็นอยู่โดนปานใดแม่
สองสามเดือน
สามเดือน
อืม
ลุกบ่ได้เลย
ลุกบ่ได้เลยลูกได้อุ้มไถ่ชิ้นไถ่เสื้อก็อุ้ม
อืม อืม
โจมนู่นล่ะ
เข้าห้องน้ำของของทาเด้
เอาน้ำท่ากันลูกโจมไป
จมไปเข้า
มาแล้วเรากินยานี่ระเบ้อเราฆ่าใครมาลด
อืม
กินข้าวแซ่บนอนรับตื้มไปเตี้ยแล้วนี่ตูกินข้าวแล้วลุกไม่ได้มันลุกแข็งอยู่เลย
อืม ครับ มันปาบเลยติ
มันป๊าบลุกแข็งก็เดะอยู่ในนี่
อื มก็เลยบ่ลุกเลยก็เลย
คือไม่คัดนี่ก็ลุกไม่ได้แล้ว
ก็เลยนอนเลย
ก็นอนอยู่หั่นแหละ
นอนอยู่ประมาณสามเดือน
นอนสามเดือน
ครับ ก็เลยได้มากินน้ำมังคุด Xansiam
อืมได้ยินน้องเว้าน้องอยู่นาโพเอาพวกนาโพ
อืม
เอ้ยเอาน้ำมานี่แหละกินกันก็ไข่ย้อนอันน้ำมัน
น้ำอิหยังครับ
หั่งไม้นี่แหละหั่งไม้หั่งไม้บางคุดมันแต่นี่แล้ว
น้ำมังคุดยี่ห้อใด
เจ้าก็พันลืมซะแล้วลูกหลาน
<laughs> แม่นขวดนี้บ่
เออก็แนวนี้แล้ว
อ๋อ นี่คือ Xansiam เด้อสิมีตัวภาษาไทยเขียนว่าตรา Xansiam สีขาวๆอยู่นี่ แล้วมีภาษาอังกฤษเขียนว่า Xansiam นี่ครับ สีเหลืองๆตัวหนังสือสีเหลืองๆบัดนี้แบบนี้แม่นบ่
เออ เออ แบบนี้แล้ว
ครับ กินแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้คุณยาย กินแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
กินแล้วลูก มีแหงก็บ่เมื่อยแหงไปแล้วก็ค่อยกินไป
อืม
ก็บ่ ก็บ่เมื่อย
อืม กินขวด
เจ็บก็บ่ปวดปานเหรอ
ครับ
กินไปตึกจักทะลุพุ้น
อืม
จังเศร้า
ครับหมอกินขวดแรกแล้วกินจอกแรกๆนี่เป็นจั่งใดครับบอกให้ฟังแหน่
กินโจ๊กแรกๆหัน กินโจ๊กแรกๆหันรถ เสา
เซาปวดเลยนะ
เสาปวด
จอกแรกเลยเนี่ย
โจ๊กแรก
อืม
มันมันบ่ร้ายแรงมันบ่ร้ายแรงคือตะกี้
ครับ อืม
ตะกี้ให้มันร้ายแรง
ตะกี้ตะกี้เป็นหยัง
ตะกี้ก็มันเจ็บมันบ่
อืม
มันเจ็บมันร้ายแรงลุกก็บ่ได้
อืม
มากินอันนี้แล้ว
น้ำมังคุดแซนสยามเนี่ย อืม
ดูไข่ดูล่ะ
จอกแรกไข้มาเลย
เออก็ไข่มาก็กินต่อมาเลยล่ะ
ดีมาเลย อืม บัดมันลุกได้ตอนขวดใดเริ่มหลักกลับมาลุกได้นี่
ก็ก็กำหนดบ่ได้คำว่ากินตุยักดี
โอ้
อ่า
กินมื้อแรกๆก็เริ่มอ่อนลงอาการปวดเริ่มลดลงลดลง
เออ
แล้วก็กินมาเรื่อยๆกินไปหมดหลายไปได้แล้วตอนนี้
กินมาเรื่อยๆ จนว่าบ่มีเงินปัวแล้วบ่มีเงินซื้อแล้ว
อืมตอนนี้ไปใส่มาใส่ได้บ่
อันไปได้แต่น้ำมูนี่แล้วรู้ล่ะ
อืมไปได้บริเวณบ้านนี่ไปได้แล้ว
เออไปได้แล้วย่างไป
ก็แปดสิบสองแล้วเนาะแม่เนาะ
เออไปที่ส่งเลยมันอะไรนั่นได้
<laughs> ก็ บัดนี้ หุงข้าวหุงน้ำนำบ้านได้บ่ซุมื้อนี้
นึ่งข้าวทาลูกเลยอยู่
ได้นึ่งข้าวได้อยู่
นึ่งข้าวทาลูกไปดับนาคู่มือนี่
แต่ อืม ช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องนงห้องน้ำได้
เออไปได้
ครับก็เฮ็ดกับข้าวกับปลาได้บ่
ได้ เฮาเฮาแม่บ่เฮ็ด
มันบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ด
เฮ็ดได้อยู่หั้นบ่เฮ็ด
กินแต่มาสุกเออ
อืมเฮ็ดแต่หุงข้าวหุงน้ำไว้ซื่อๆอืม
เออ
กินทั้งหมดไปจักขวดแล้วตอนนี้ จำได้บ่
มันจำบ่ได้ได้รู้ล่ะคำ
กินมาเรื่อยๆ
มันมันหลายๆเรากินมาเรื่อยๆบ่ได้เฮอขาด
อืม อืม มันเริ่มกลับมายังได้ตอนขวดใดคุณยาย จำได้บ่
เดี๋ยวมันก็เริ่มจะ กินขวดนึงแล้วก็เออกันไข่ได้ได้เคยกินยานี่
อืม
แล้วก็ไปซื้อกินมันหมด
อืม
แล้วกินมันมันก็มีแหงต่อไปอีกเลยบ่ได้สักเจนเออ
ดีขึ้นเรื่อยๆ อืม
มันเป็นอย่างนั้นดอก
สรุปแล้วคุณยายนี่มีปัญหาเรื่องปวดหลังเนาะปวดเอว
ปวดหลังปวดเอว
ปวดหลังปวดเอวจนจนจนไปบ่ได้มาสองสามเดือนนอนซมอยู่
จนไปบ่ได้วะ
เออ
ลูกโจมอยู่ล่ะห่ม
ครับ
โหคนตะกี้เนาะ
กินข้าวได้บ่ตอนตอนที่ป่วยอยู่นั่นตอนที่ไปไสมาไสบ่ได้
กินบ่ได้
กินข้าวก็บ่แซ่บ
ลูก ลูกต้ม
อืม
ต้มหุงให้กิน
กินเองบ่ได้เลยกินข้าวเนี่ย
กินได้อยู่เฮาอันหันบ่ทบิดแล้วก็กินบ่ได้แล้วรู้ล่ะ
โอ้ต้องต้องต้องให้ลูก
ลูกลูกป้อน
ต้องให้ลูกป้อน
เออ
อืม ไปโรงพยาบาลคือไป
ฉัน ไปโรงพยาบาลก็แม่สงสัยว่าย่านว่าเป็นปอดเป็นมื้อนี้
อืม
บ่ได้เป็นพันเรา
หมอเพิ่นว่าเป็นหยังบัดนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้
บ่ได้เอ็นอะไรเฮ้ยเพิ่นเอายาให้กิน
ให้ยาให้กินซื่อๆ
เอายาให้กินซื่อๆ
แล้วก็กลับมานอนอยู่บ้าน อืม
กินยาเขาก็บ่กินหมดซ้ำ
อืม ก็เลยเซากินเลยก็เลยมานอนซมอยู่สามเดือน
จะลงผู้ดีมากินยานี้
กินน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยนะ
ค่ะ
อืมก็เลยดีมาเรื่อยๆอืมเพิ่นไปหาหมอหมอบ่ว่าชราติคุณยายแปดสิบกว่าปีเพิ่นว่าชราบ่
เออได้ดีมาก็เช้าเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็ว่าสลาอยู่ของว่าสลาก็เพิ่นเอายาให้กินก็มันบ่ถึกจะมากินยานี้
อืมแซนสยามนี่ติ
ค่ะ
ก็ไข้มาเลยตลอดเลย
เออใครมาตลอดมาเลย
ครับ อืม
ยังมาตั้งแต่เช่นนี้นะค่อยว่าโอ้ยคุณหมอก็มียาก็โพดเพศได้ไหมแห่งโทษยากบ่ค่อยเว้านำคุณหมอเพิ่น
อืม อืม ครับผม อืม
ติดต่อมาเฮ้ยได้แม่ว่ะอยู่ที่ใดพันอยู่ที่ใดว่ะ
ครับผม อืม คิดว่าเจ้าของเก่งบ่อยู่มาฮอดแปดสิบสามปีนี่
เออก็ว่าเก่งอยู่เด้ว่าบุญหัวมีอยู่เด้
อืมตอนตอนที่ป่วยนี่คิดว่าเจ้าของสิกลับมาย่างได้บ่คุณยาย
โอ้ยมันยังบ่ได้เด้จะไปบ้านนี้แล้วกูตายปาสุแล้วสุเอ้ย
เออ
คิดในใจ
อืม
ห่างบ่เอาดอกบ่โตก็พยานโตตาย
<laughs>
<laughs> โตก็พยานโตตายคุณหมอ
เออ ก็คือเป็นคือจังซุมื้อนี่เป็นตาอยู่ไปได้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 อีกโดนบ่คุณยาย
บ่ไปพ่อไม้อยู่นะมื้อนี้
เออ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำทาลูกอะ
อืม
พอนึ่งอยู่
ครับ
ก็บ่นักบ่หนาปานใดก็บ่เมื่อยบ่เหนื่อย
อืม ก็มีปัญหาเรื่องปวดหลังเนาะ
เออ
ก็คือเอ่อผมสรุปนิดนึงก็คือคุณยายมีปัญหาเรื่องปวดหลัง แล้วก็
เออ
มีอาการนอนซมอยู่ประมาณสองสามเดือนบ่ได้ลุกได้ไปทางใดเข้าห้องนงห้องน้ำก็คือซอยตัวเองบ่ได้ กินข้าวกินปลา
พัดพัด
กินเองบ่ได้แม่นบ่
พัดกินบ่ได้ก็อยู่นะว่าง
อืมหลังจากนั้นกินน้ำมังคุดแซนสยามแล้ว
เออ
ก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆซุมื้อนี่ซอยตัวเองได้แล้ว
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆรถ รถรถรถไข่มาเท้าคู่มือนี่แล้ว
เออ
กินเช้าแล้วก็เช้าไปเลยแหละจับดีน้อย
ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องปวดหลังเนาะปวดหลังแล้วเป็น
ปวดหลังปวดเอว
ชราว่าง่ายๆแล้วก็มีมีชรา
พันว่าพันว่าสลา
ครับ จากอาการชรานะครับ กินข้าวบ่ได้ จนซอยตัวเองบ่ได้
เออ
คุณยายกาปากขี้เนี่ยอายุแปดสิบสามปีแล้วเราก็กลับฟื้นขึ้นได้ จนซอยเหลือครอบครัวได้โดยการหุงหาอาหารตามบ้าน
อืม สาธุว่าลูกหลานแม่กินอันนี้เราไข่เราเสาเลย
ครับผม
กินตะโตมาแล้วแม่หัวจักไข่หัวจักเสาแล้วเราเสาเอ้ยสาธุเฮ็ดอันมันดีเล่นดีอันขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปปัวไผ่ก็เฮอดีเพื่อไปกินก็เฮอดี
ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณมื้อนี้ผมหนุ่มอนามัยขอบคุณคุณยายเป็นอย่างยิ่งที่ให้สัมภาษณ์ให้คุณยายเด้อ
ค่ะ
เอาไปมีทานกับพี่กับน้องทางบ้านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเฮอโซ่เฮอมันทั้งโชคนี่แล้วเฮอร่ำเฮอรวยนะยานี่แล้วไปปัวเพื่อก็เฮอดีเฮอเสาสาธุ